สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง jk นะคะ ฝากกดติดตามช่องรวมรถมือสอง jk ไว้ด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะเรามารีวิวมิตซูบิชินะคะ หรือที่เขาเรียกว่ามิตซูท้ายเบนซ์นั่นเองนะคะ รถปี เก้าเจ็ด ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้รถสวยๆ พร้อมใช้งานนะคะ เครื่อง สี่ จี สิบห้า หัวฉีดเกียร์ออโต้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลความร้อนไม่ขึ้นนะคะ เกียร์เปลี่ยนนิ่มๆสมบูรณ์นะคะ แอร์เย็นค่ะ เพลงเพราะนะคะ สีสันก็พอใช้ได้นะคะ ดูดีอยู่ ช่วงล่างพอได้ค่ะ ภาษีปี หกสาม นะคะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะ รถคันนี้ราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เน้นโทรนะคะ เบอร์โทรเจ้าของเราก็ใส่ไว้ใต้คลิปเช่นเคยแล้วนะคะ โทรไปสอบถามกันได้โดยตรงเลยนะคะ ถ้าใครสนใจไปดูรถนะคะ ไปดูรถก่อนได้นะคะ ที่สุขาภิบาลสาม รามคำแหงนะคะ ถ้าสนใจนี่ทักไปเลยนะคะ รถคันนี้นะคะ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มิตซูท้ายเบนซ์นะคะ ออโต้ มีเล่มมีเอกสารชุดโอนครบๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน